ครับสวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ให้ ส่วนหัวของตารางเนี่ยฮะตรงนี้ที่ผม ทึบไว้นะครับเนี่ย เลื่อนลงมาคือถ้าเป็นหน้าใหม่ปุ๊บมันจะไม่โชว์เห็นไหมครับ หน้าอื่นมันจะไม่โชว์มันโชว์แต่หน้าแรก เราจะมาทำการตรึง ตรึงส่วนหัวตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ แถวนี้ นะครับให้แสดงทุกหน้านะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Office เวอร์ชัน สองพันสิบสาม นะครับ ให้เราไปที่ ดูเมนูด้านบนนะครับ ไปที่เค้าโครง นะครับ อ่า ครับ มันจะไม่มีคำว่าตรึงนะครับ มันจะมีคำว่าทำซ้ำแถวส่วนหัว ตัวนี้มันคลิกไม่ได้นะครับ ที่มันคลิกไม่ได้เพราะว่าเราต้องเราต้องนี้ก่อนครับ เราต้องคุมมันไว้ก่อน คุมทึบไว้ก่อน ทั้งแถวเลยนะครับ เอาทั้งแถวเลย อ่าพอคลิกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ พอคลิกได้ มันก็จะ ทำงานได้ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานให้ แต่ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ทึบนะครับดู ถ้าเราไม่ทึบตรงนี้มันก็จะ ก็จะทำงานไม่ได้ นะครับ เข้าโครง นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทึบ แล้วก็กดตรงที่ ทำซ้ำแถวส่วนหัวนะครับ นี่ กดไปหนึ่งครั้ง นะครับ เลื่อนลงมา เห็นไหมครับ มันก็จะ แสดงส่วนหัวเนี่ย ทุกหน้านะครับ แต่เวลาเราจะไปแก้ข้อความแล้วมาแก้ที่ นะครับ แถวแรก แถวอื่นจะคลิกไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เป็นวิธีที่ ง่ายๆนะครับในการจัดเอกสารของ Office นะครับ